วันนี้เรามา test เสียงไมค์จากหูฟัง Earbud จากแบรนด์ SoundPEATS กันนะครับ มาดูกันว่าเสียงไมค์ตัวไหนจะ work กว่ากัน มีทั้งหมด ห้า รุ่น ไปดูกัน
รุ่น เสียงนี้ตอนนี้เป็นเสียงกล้องนะครับ ที่มีเสียงรอบข้างรบกวน ฮัลโหล test หนึ่งสองสามได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ เดี๋ยวตัดเสียงไปที่หูฟังทั้งหมดห้ารุ่นกัน
อันนี้คือเสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS True Air สอง นะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ อันนี้คือเสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS Air สาม นะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ อันนี้คือเสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS Air สาม Deluxe HS นะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ อันนี้คือเสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS Air สี่ นะครับ ฮัลโหล test หนึ่งสองสามได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ อันนี้คือเสียงไมค์จากหูฟัง SoundPEATS Air สี่ Lite ฮัลโหล test หนึ่งสองสามได้ยินเสียงผมชัดไหมครับ